ตรงนี้เราก็ได้รับโจทย์มาว่าลูกค้าอยากใช้พื้นที่ให้มันคุ้มค่ามากที่สุด ด้านนี้ก็ยัง สามารถเปิดขึ้นมาได้อีกด้วย โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการเดอะริชพระราม9ศรีนครินทร์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูกันเลยดีกว่า ทีนี้ของในส่วนของห้องนี้เนี่ยพื้นที่ของในห้องเนี่ยคร่าวๆประมาณ 36 ตารางเมตรได้ แต่ว่าก็จะมีเฟอร์ของเดิมอยู่บ้าง แล้วก็จะมีส่วนที่เราทำเพิ่มบ้าง ตรงนี้เราก็ได้รับโจทย์มาว่า ลูกค้าอยากใช้พื้นที่ให้มันคุ้มค่ามากที่สุด ทีนี้ส่วนแรกที่ผมจะพามาดูก็คือ จะเป็นชั้นที่อยู่เหนือเคาน์เตอร์เดิมครับ ตรงนี้จะเป็น ชุดเดิมของทาง condo ที่เขามีมาให้ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นงานของเราที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ชั้นด้านบนเอาไว้สำหรับ วางของตะกร้าผ้าหรืออะไรต่างๆที่เก็บนานๆหน่อย เพื่อไม่ให้มันโล่งเกินไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นก็จะได้อยู่ บนหลังตู้เย็นด้วย ส่วนต่อมา ก็จะเป็นของเราจะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้าแล้วก็ห้องนอนเลยครับ ส่วนตรง ห้องนั่งเล่นทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของเดิมของทางโครงการเขามีไว้ให้อยู่แล้ว ในส่วนนี้ที่เป็นงานของเราเนี่ยหลักๆจะมีตู้เสื้อผ้าตัวนี้นะครับ แต่ว่าตามฟังก์ชันเดิมของทาง condo เขาเนี่ย ตรงนี้จริงๆจะเป็นประตูครับ แล้วก็ช่องโล่งด้านหลังเนี่ยจะไม่มีจะเป็นผนังทึบไปเลย ทีนี้ของเราก็เลย ปรับเปลี่ยนเป็นตรงนี้เนี่ยเป็นเอาประตูออกเลย แล้วก็ทำเป็นตู้เสื้อผ้า ซึ่งจริงๆด้านหลังเนี่ยจะเห็นเดี๋ยวตอนเข้าไปในห้องนอนเนี่ยเราก็จะเห็นกัน ทีนี้พอตรงนี้เราทำเป็นเอาประตูออกแล้วทำเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วเนี่ย เราก็ทางลูกค้าเนี่ยก็จะเจาะช่องตรงนี้ไว้ให้ ซึ่งมันจะเป็นการเชื่อมพื้นที่กันระหว่าง โซนห้องนอนกับโต๊ะทำงานทำให้ตรงนี้โล่งมากขึ้นด้วยครับ ตรงส่วนของโต๊ะทำงานก็จะเป็นโต๊ะที่หันหน้าเข้าทางหน้าต่างนะก็คือเทควิวออกด้านนอกเผื่อเวลาเราทำงานแล้วก็อยากจะรีแลกซ์หรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็ตรง ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น เว้นไว้หน่อยนึงสำหรับให้ตัวมูลี่มันลงไป บนโต๊ะได้นะครับ โอเคต่อมาในส่วนของห้องนอนกันครับ ห้องนอนที่เราบอกว่าที่นี่เราได้โจทย์ให้พยายามให้ใช้พื้นที่ให้คุ้มที่สุดนะครับ ก็จะมีตัวนี้เลยครับ ตัวฐานเตียงที่ จริงๆแล้วเนี่ยแผ่น 5 แผ่นเนี้ยสามารถเปิดขึ้นมาได้ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยตรงนี้จะเป็นโต๊ะที่สามารถ ยกขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู ที่ แต่ตัวนี้จะเป็นระบบแมนนวลนะครับ ก็คือเราต้อง ค่อยๆหมุนเขาขึ้นมาแล้วค่อยๆขึ้นมา นั่งชิลตรงนี้ได้เผื่อเราอยากเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานให้เป็นแบบ ใช้โน้ตบุ๊กทีนี้นอกจากตัวนี้จะขึ้นมาได้แล้ว ด้านนี้ก็ยัง สามารถเปิดขึ้นมาได้อีกด้วย เพื่อไม่ให้เสีย พื้นที่ตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นลิ้นชัก ยังไม่พอครับด้านนี้ก็จะมีลิ้นชักที่อยู่ใต้เตียงตรงทางขึ้นก็จะซ่อนอยู่ด้านล่างอีกทีนึง ชุดนี้จะเป็นกดกระเด้งนะครับ ตรงนี้ ที่เราพูดถึงไปเมื่อก่อนตอนเข้ามาในห้องนะครับ ก็คือจะเป็นหลังด้านหลังของตู้เสื้อผ้า แต่ว่าด้านบนเนี่ยเราก็ไม่ปล่อยให้มันเสียเปล่า ด้านหน้ามันจะเป็นบานฟิกแต่ด้านหลังเนี่ยมันก็สามารถเปิดได้ ก็ใช้พื้นที่ให้คุ้มที่สุดครับอย่างที่บอก โอเคครับก็ จบกันไปแล้วครับสำหรับของคอนโดหลังนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นสายคอนโด อยากดูฟังก์ชันที่มันจะใช้งานพื้นที่ได้คุ้มค่าหน่อย แล้วก็ โทนสีหรือว่าสไตล์เนี่ยคล้ายๆประมาณนี้ก็อย่าลืมติดตามเราเรื่อยๆนะครับ จริงๆงานคอนโดเนี่ย จะไม่ค่อยมาบ่อยเท่างานบ้าน แต่ก็จะมีมาบ้าง แต่ถ้ามีเนี่ยก็จะไม่พลาดครับ เดี๋ยวหยิบยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างกันเผื่อได้ไอเดียดีๆ ที่จะทำกับที่คอนโดนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ทุกวันนี้แค่หมุนอันนี้ก็เหนื่อยแล้ว ตัดไปตอนมันขึ้นมาเสร็จแล้วได้ไหม